มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทั้ง YouTube สู่คู่สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวคอมเมนต์พม่าขอกว่าสบายดีสุขคนพอเอาข่อยแล้วลิงเล็กลิงเล็กสิปามากินนี่พี่น้องแกงน่อไม้แกงน่อไม้นี่หม้อน้อยเฮาเต็มหม้อน้อยเอาเตาะ ใส่เห็ดหูหนูใส่ เห็ดรวม ผักขะแยงนา แกงใส่น้ำยานางเนาะครับพี่น้อง หอมๆแซ่บๆเลยครับ มาเด้อจวดจาดน้ำลิงเล็กเด้อพยาก จัดมา มีผักแหวนนำ บาดลิงเล็กเอิ้นผักแหวนภาษาไทยเพิ่นผักแว่นวะนะ ผักบุ้ง นะครับ มาเด้อจวดจาดเด้อ ที่สำคัญมีข้าวเหนียวพร้อม ก็เดินเป็นกำลังใจลิงเล็กนำแหน่เด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็จับมือลิงเล็กนำแน่เนาะครับ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าบ่เอาลายยายห่างหิว คุยกันเลยครับพี่น้อง นี่ อื้อหือ เด้อ เห็ดหูหนูดำ ผักแหวนนาผักแหวนนา ม่วนมาเข้าไปพี่น้อง แซ่บปานหยัง เด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายๆอาหารบ้านๆ ผักบุ้งลิงเล็กเอาใบมันออกหมด ลิงเล็กมักกินกลางมัน ใส่มือเลยพี่น้อง กินผู้เดียว ไปก็กินทั้งมือทั้งสอมมาเด้อพี่น้อง ผักบุ้งงามๆ ลูกโดด อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ไผกล้ากินนำก็มาเด้อ พี่น้องเบิ่งว่า โอ้ย ลิงเล็กเอ้ย เอามืองมอยู่แบบนั้น บ่ไปกินนำแล้ว อิ่มแล้ว <laughs> พี่น้องเห็น กับข้าวอีสานพี่น้อง ที่กับข้าวเหนียวต้องใส่มือ มือยุ้ม ขนมเส้น หรือว่าส้มตำ โอ้ย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น แซ่บหลายแซ่บหลาย ผักแหว่นเป็นบ่พี่น้อง ผักแหว่น คนอีสานบางบ้านเพิ่นกินผักแหว่นนี่กินกับป่น น้ำพริก น้ำพริก แต่บ้านลิงเล็กเพิ่นกินกับแกงน่อไม้ เสียงรถดังๆ สาวเบื้องซ้ายแล้วก็สาวเบื้องขวา หน่อน้อยๆ ไหม เห็นบ่ กินจนสิเบิดเลย ยังอ่างเพอ่างเนา หมดปากบ่ อื้อหือ แซ่บอย่าบอกไผ โอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง หิวแฮงๆ รูใส่รูใส่อิ่ม <laughs> ไปก่อนเด้อครับพี่น้อง บัดนี้อิ่มละ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายครับ